You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆ แค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพ ขอบคุณที่รักกัน จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียว สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลพบแมนซิตี้บอลอาร์เนอร์สล็อตปื้มหงสยบระบายด้วยฟอร์มเกือบ perfect เกือบสมบูรณ์แบบอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสู่หกนักเตะเล่นกันได้เกือบสมบูรณ์แบบกระทั่งเปิดรังพิชิตแมนซิตี้ได้อย่างเด็ดขาด สอง ประตูต่อศูนย์จากการทำศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สล็อตกุนซือดัตยังพาทีมเดินหน้าคว้าสามแต้มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยสยบเรือใบสีฟ้า โดยหงแดงได้ประตูนำไปก่อนจากคูดิกโปก่อนที่โมเมดซาลาห์ซึ่งแอสซิสต์ประตูแรกและยิงลูกจุดโทษปีกล่องให้เจ้าบ้านคว้าชัยชนะไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช่ มันเป็นเกมเกือบสมบูรณ์แบบและหากคุณมองดูเรทการทำงานของเราผมคิดว่ามัน perfect สล็อตเอ่ยเราพลาดโอกาสมากมายมันทำให้เป็นเรื่องยากในช่วงท้ายบางทีมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเกมแบบนี้แต่มันก็น่าจะดีกว่าถ้าหากเราได้ประตูที่สองเร็วกว่านี้ เรา pressing สูงเสมอแต่พวกเขาสร้างเกมได้ดีเช่นกันดังนั้นคุณจึงต้องทำงานหนักนักเตะของเรามีพละกำลังนอกเหนือจากนักเตะแล้วฝูงชนก็ยอดเยี่ยมมากเช่นเดียวกันในวันนี้ พวกเขาสร้างความยากลำบากให้คุณเสมอในเกมโต้กลับมันไม่ใช่ระบบการเล่นเก้าจากสิบครั้งเป็นคุณภาพของนักเตะแต่เรามีนักเตะคุณภาพในสนามเช่นกันเราเป็นทีมที่พร้อมต่อสู้มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะเราแต่มันเป็นความพยายามของเราด้วยและมีปัญหาการบาดเจ็บเราต้องเปลี่ยนเทรนด์ออกมันอาจเป็นเรื่องที่เสี่ยงแต่ทุกทีมต้องเผชิญกับความท้าทายในแต่ละซีซั่น สัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญของนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตันผมอยากเห็นทีมในครึ่งหลังเป็นทีมเดียวกันกับครึ่งแรกแต่เรามีคุณภาพหากคุณต้องการชนะซิตี้คุณต้องมีเกมที่ perfect ทุกส่วนทั้ง press สูง press ต่ำและสร้างเกมพวกเขาสร้างปัญหาให้คุณมากมายเรายังไม่สมบูรณ์แบบแต่เราใกล้เคียงแล้วมันเป็นทางเดียวที่จะชนะทีมคุณภาพอย่างซิตี้ผมไม่คิดว่าจะมีใครรวมถึงตัวผมด้วยคาดเดาถึงการเริ่มซีซั่นได้แบบนี้ผมรู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปทิ้งทีมที่ดีเอาไว้แต่การเอาชนะทีมที่ยากได้มากมายหลายทีมเราต้องเล่นชนิดที่คุณไม่อาจคาดเดาได้ ด่วนแฟนหงใจหายโมซาลาห์แย้มลาทีมหลังพาหงชิวแชมป์พรีเมียร์ลีก แฟนหงใจหายนะครับโมซาลาห์หัวหอกทีมลิเวอร์พูลนะครับทำเอาแฟนบอลหงแดงใจหายต่อหลังเปรยย้ายทีมพร้อมแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีที่จบเกมชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาซาลาห์ระเบิดฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้โดยเขามีผลงานทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมพิชิตเรือใบสีฟ้า และทันแต้มหนีแชมป์เก่าซึ่งหล่นไปรั้งอันดับที่ห้าไปไกลถึงสิบเอ็ดแต้มแล้วอย่างไรก็ดีจากการสอบถามของสื่อหลังจบเกมถึงการต่อสัญญาสตาร์ทีมชาติอียิปต์ยืนยันเหมือนเดิมว่ายังไม่รับข้อเสนอสัญญาจากสโมสร แฟนบอลสนับสนุนเราตั้งแต่นาทีแรกผมดีใจที่เราจากการคว้าชัยชนะได้เรารู้ว่าซิตี้ต้องการไล่จี้เราก่อนหน้าทีมชาติอียิปต์กล่าวกับสกายสปอร์ต ก่อนเสริมถึงจังหวะแอสซิสต์กับโคดี้ กักโปกระทุ้งเม็ดแรกของเกมเราซ้อมกันเป็นอย่างดีว่าหากผมได้บอลฝั่งหนึ่งเขาจะต้องอยู่ที่เสาอีกฝั่งทุกครั้งที่ผมได้บอลและหากมีโอกาสและผมสามารถผ่านบอลให้คุณได้ผมก็จะทำต่อก็ถามถึงบรรยากาศที่แอนฟิลด์บางโมเอ่ยว่ามันพิเศษมากผมสนุกกับทุกนาทีที่นี่มันเหมือนกับอยู่ที่บ้านมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษเสมอกับการยิงประตูในแอนฟิลด์และพาทีมชนะสำหรับการต่อสัญญาซาลาห์กล่าวว่าแน่นอนว่ามันอยู่ในหัวของผมแต่จนถึงณตอนนี้นี่คือเกมกับซิตี้นัดสุดท้ายที่ผมจะเล่นให้ลิเวอร์พูลดังนั้นผมสนุกกับมันบรรยากาศน่าทึ่งมากดังนั้นผมจะสนุกกับทุกวินาทีที่นี่และหวังว่าเราจะได้แชมป์ลีกและเราจะรอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้น ด่วนซองเรดล่าสุดหงแดงชิวแชมป์พรีเมียร์ลีกปรับอัตราต่อรองร้านรับพนันปรับอัตราต่อรองทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกออกมาอีกรอบหลังลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุดแกร่งเปิดบ้านคว่ำแมนซิตี้แชมป์เก่าแบบหมดสภาพ สองศูนย์ จากการฟาดแข้งเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์มากขึ้นไปอีกหลังจากการพิชิตทีมเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กัวเดล่าได้อย่างไร้ปัญหาจากสองประตูของโคดี้ กักโปและการยิงลูกโทษของโมซาลาห์หลังเก็บเพิ่มได้อีกสามแต้มลิเวอร์พูลนำหน้าอาร์เซนอลรองจ่าฝูงเป็นเก้าแต้มและหนีแมนซิตี้ที่หล่นไปรั้งอันดับที่ห้าไปเป็นสิบเอ็ดแต้มโดยทีมจากเอติฮัดสเตเดียมไม่ชนะนานถึงเจ็ดนัดในทุกรายการแถมแพ้มากถึงหกนัดตนก็ข้างกับทีมจากแอนฟิลด์ที่ไร้พ่ายสิบหกนัดแล้วในทุกรายการแถมเป็นการชนะถึงสิบห้าเกม ขณะเดียวกันนะครับหลังจบเกมที่แอนฟิลด์สกายเบ็ตปรับอัตราต่อรองทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ออกมาดังนี้ลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่ สี่ต่อเจ็ด คือแทงเจ็ดจ่ายสี่ไม่รวมทุนอาร์เซนอลเต็งสองราคาอยู่ที่ สามต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสามไม่รวมทุนแมนซิตี้เต็งสามราคาอยู่ที่ เจ็ดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนเชลซีเต็งสี่ราคาอยู่ที่ สิบแปดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบแปดไม่รวมทุนท็อตแนมสเปอร์เต็งห้าราคาอยู่ที่ แปดสิบต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายแปดสิบไม่รวมทุนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็งหกราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยไม่รวมทุนนะครับ เจมี่ กาลเกอร์ฟันธงแมนซิตี้หมดลุ้นแชมป์แล้วแถมอาจหลุดท็อปโฟร์หลังพ่ายลิเวอร์พูล เจมี่ กาลเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลออกมาฟันธงว่าแมนซิตี้หมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วหลังบุกพ่ายพ่ายลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแถมอาจจะยังต้องดิ้นรนเพื่อรักษาอันดับท็อปโฟร์เรือใบสีฟ้าฟอร์มตกแพ้สี่นัดรวดความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับทำให้แมนซิตี้แพ้ในเกมลีกสี่นัดติดต่อกันและไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดต่อกันในทุกรายการโดยพวกเขาตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงถึงสิบเอ็ดคะแนนวิกฤตแดนกลางฉุดเรือใบดิ่งเจมี่ คาร์ราเกอร์มองว่าปัญหาสำคัญของแมนซิตี้ก็คือแดนกลางที่ขาดโรดี้ตัวรับคนสำคัญซึ่งได้รับบาดเจ็บมันเป็นวิกฤตเล็กๆสำหรับแมนซิตี้ผมคิดว่ามันชวนให้นึกถึงลิเวอร์พูลเมื่อสองปีก่อนเจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวจริงๆแล้วผมก็คิดว่าพวกเขาอาจจะต้องต่อสู้เพื่อท็อปโฟร์ผมดูอาร์เซนอลเชลซีและวิธีที่พวกเขามองในตอนนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับแมนซิตี้ที่จะจบเหนือกว่าพวกเขาหากพวกเขาไม่เข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมเป๊ปต้องซื้อมิดฟิลด์ใหม่เจมี่ คาร์ราเกอร์เชื่อว่าเป๊ป กูร์ดิโอลาจำเป็นจะต้องซื้อกองกลางคนใหม่ในเดือนมกราคมนี้เพื่อแก้ปัญหาผมไม่คิดว่าเป๊ปจะแก้ไขแดนกลางของซิตี้ได้ในตอนนี้เขาต้องซื้อผู้เล่นที่นั่นถ้าเขาทำได้ในเดือนมกราคมใครจะไปรู้แต่เขาอาจจะต้องรอจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลวอลเกอร์กลายเป็นภาระเนื่องจากปัญหาในแดนกลางเจมี่ คาร์ราเกอร์ยังวิจารณ์คลายวอลเกอร์แบ็คขวาที่ฟอร์มตกกลายเป็นจุดอ่อนของทีมเขากลายเป็นภาระเล็กน้อยสำหรับแมนซิตี้เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวหงแดงไร้เทียมทานขณะที่แมนซิตี้กำลังเดี้ยนรนลิเวอร์พูลกลับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมรอยคีนอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าไม่เคยรู้สึกเลยว่าลิเวอร์พูลจะแพ้วันนี้มันเป็นการผสมผสานระหว่างการตัดสินใจและคุณภาพหกนิ้วของเป๊ปช่วงท้ายเกมเป๊ป กูร์ดิโอลาได้ชูหกนิ้วใส่แฟนบอลลิเวอร์พูลเพื่อสื่อถึงจำนวนแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เขาเคยคว้ามาได้อย่างไรก็ตามแฟนๆลิเวอร์พูลตอบโต้ด้วยการตะโกนว่าคุณจะถูกไล่ออกในตอนเช้า แกรี่ เนวิลล์ยกหงแดงเต็งแชมป์ชี้เรือใบถึงเวลาสร้างทีมใหม่ แกรี่ เนวิลล์นะครับอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดลิเวอร์พูลคือทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นอกจากหงแดงโชว์ฟอร์มดุเปิดบ้านถล่มแมนซิตี้แชมป์เก่า สองศูนย์ ในเกมหนึ่งเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หงแดงฟอร์มแรงเรือใบสะดุดชัยชนะในนี้ทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนทิ้งห่างแมนซิตี้ถึง สิบเอ็ด คะแนนขณะที่เรือใบสีฟ้ากำลังอยู่ช่วงฟอร์มตกแพ้สี่นัดติดต่อกันในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันแปด อาร์เนอ สล็อตสร้างทีมสุดยอดเป๊ป กูร์ดิโอลาถึงเวลาเปลี่ยนแปลง แกรี่ เนวิลชื่นชมอาร์เนอ สล็อตที่สร้างลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีลุ้นแชมป์มันเป็นผลงานที่น่าเหลือเชื่อจากลิเวอร์พูลคนที่แต่งตั้งอาร์เนอ สล็อตคนที่สร้างความมั่นคงผู้เล่นเหนือสิ่งอื่นใดในแง่ของการสนับสนุนเขามันน่าทึ่งจริงๆที่เราได้เห็นเนวิลกล่าว แต่ในทางกลับกันเนวิลก็มองว่าแมนซิตี้ภายใต้กุมทีมของเป๊ป กูร์ดิโอลากำลังถึงเวลาที่จะต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่ ลิเวอร์พูลต้องพลาดถึงเสียแชมป์เนวิลเชื่อว่าลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบอย่างมากในการลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลต้องพลาดถึงสี่ครั้งเพื่อให้ซิตี้มีโอกาสเนวิลวิเคราะห์ยังอีกยาวไกลแต่คนอื่นมีงานหนักที่ต้องทำเพราะลิเวอร์พูลต้องแพ้ถึงสี่เกมและซิตี้ต้องชนะทุกเกมเพื่อให้พวกเขาคว้าแชมป์และนั่นดูไม่สมจริง ความคาดหวังมาพร้อมแรงกดดันเนวิลยังเตือนว่าลิเวอร์พูลต้องรับมือกับความคาดหวังและแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นหลังจากขึ้นเป็นเต็งแชมป์มาเป็นการแสดงคุณภาพสูงที่น่าเกรงขามซึ่งดูอันตรายจริงๆเมื่อคุณนึกถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกการนำแมนซิตี้ถึงสิบเอ็ดคะแนนและนำอาร์เซนอลเก้าแต้มเป็นดินแดนแห่งความฝันสำหรับลิเวอร์พูลสำหรับอาร์เนอร์สล็อตและด้วยเหตุผลนี้จึงมาพร้อมกับแรงกดดันระดับหนึ่งตอนนี้จะมีความคาดหวังว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ ยังมีงานต้องทำเนวิลย้ำว่าลิเวอร์พูลยังมีงานที่ต้องทำอีกมากก่อนที่จะฉลองความสำเร็จยังมีงานต้องทำผมไม่คิดว่าถึงเวลาที่จะลงเรื่องและมีหลายแต้มให้เล่นแต่มันเป็นผลงานที่เยี่ยม เป๊ปกูเดล่าทำผิดพลาดเนวิลยังวิจารณ์เป๊ปกูเดล่าที่ทำผิดพลาดในการจัดตัวผู้เล่นในเกมพบกับลิเวอร์พูลผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะวันนี้ซิตี้แย่มากพวกเขาดูเหมือนพ่ายแพ้การเลือกทีมของเป๊ปกูเดล่าเราสามารถพูดได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะเขาน่าทึ่งเขาเป็นหนึ่งในจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและพูดว่าผมไม่คิดว่าเขาจะทำถูกต้องโดยไม่ลบหลู่เป็นเพียงแค่การสังเกตประเด็นสำคัญนะครับเนวิลยกหงแดงเต็งแชมป์ชี้ระบายถึงเวลาสร้างทีมใหม่อาร์เนอร์สล็อตสร้างทีมได้สุดยอดเป๊ปกูล่าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลต้องพลาดถึงสี่เกมถึงจะเสียแชมป์ความคาดหวังมาพร้อมกับแรงกดดันยังมีงานต้องทำอีกมากเป๊ปกูล่าทำผิดพลาดนี่คือคำกล่าวของแกรี่เนวิลหลังจบเกมนะครับย่อมระบบพ่อแม่พี่น้อง ยอมแล้วจ้าแกรี่เนวิลหน้าแตกยอมถอนคำทำนายหลังลิเวอร์พูลโหดเกินห้ามใจ แกรี่เนวิลนะครับปะกำลังของแมนเชสเตอร์และกูรูฟุตบอลชื่อดังต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองหลังจากลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มร้อนแรงบีบให้เขาต้องถอนคำทำนายเคยประมาทหงแดงไว้ช่วงต้นฤดูกาล หงแดงทะยานจ่าฝูงทิ้งระบายสิบเอ็ดคะแนน ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยล่าสุดเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ ชัยชนะในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างอาร์เซนอลและเชลซีถึงเก้าแต้มและแมนซิตี้ถึงสิบเอ็ดแต้ม เนวิลยอมรับลิเวอร์พูลเต็งแชมป์ด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงบวกกับผลงานที่เหนือความคาดหมายทำให้เนวิลต้องออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลคือเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อาร์เนอ สล็อตเข้ามาแทนที่เยอร์เกนคล็อปกำลังอยู่ในดินแดนแห่งความฝันมันเป็นวันจุดเปลี่ยนและตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่น่าเหลือเชื่อสำหรับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเนวิลกล่าวคำทำนายที่ผิดพลาดย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลเนวิลเคยทำนายว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดแม้กระทั่งท็อปโฟร์ด้วยซ้ำเขาเชื่อว่าการจากไปของเยอร์เกนคล็อปตอนนั้นจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อหงแดงมุมมองของผมคือผลกระทบจากการจากไปของเจอร์เกนคล็อปจะส่งผลเสียอย่างมากเพียงแค่ดูจากหลักฐานจากประวัติศาสตร์เนวิลกล่าวเมื่อเดือนสิงหาคม อาร์เนอร์สล็อตพิสูจน์ตัวเองปรับตัวเก่ง อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เนอร์สล็อตได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ปรับตัวเก่งและสามารถพลิกโฉมลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมเนวิลยอมรับว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังพิสูจน์ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตคือพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นได้หลากหลายพวกเขาปรับตัวได้เร็วมากซาร่ายังคงโหดแม้ไร้สัญญาโมเมซาลาห์นะครับยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมแม้จะยังไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลก็ตามไมเคิลเวนตำนานลิเวอร์พูลเชื่อว่าซาร่ากำลังส่งสารถึงลิเวอร์พูลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ฝูงชนจะไม่มีความสุขแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกจะไม่มีความสุขหากพวกเขาไม่ได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาร่าโอเว่นกล่าว เห็นกับตาจึงได้ยอมเนาะพ่อแม่พี่น้องบักแกลี่เนวิลบัดตานี้อย่าไปหาทำนายมั่วซีสวยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทำนายไปทั่วทีปทั่วแดน โมซาลาห์ได้ทีเหน็บคืนเจมี่กาลาเกอร์แอบจิกเล็กๆโมซาลาห์กับสตาร์ทีมลิเวอร์พูลแอบจิกเล็กๆใส่เจมี่กาลาเกอร์หลังโดนอดีตนักเตะวิจารณ์ว่าเห็นแก่ตัวกรณีระบุว่าสโมสรยังไม่ได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณา เจมี่กาลาเกอร์นะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลในฐานะ commentator ออกโรงจวกซาลาห์ว่าเห็นแก่ตัวที่เอ่ยถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับสื่อหลังจบเกมที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกโดยอดีตดาวเตะของทีมแอนฟิลด์ชี้ว่าบังโมสมควรให้ความสำคัญกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดต่อกันกับเรอัลมาดริดและเกมพรีเมียร์ลีกที่จะต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้มากกว่าเรื่องส่วนตัว กระทั่งหลังโชว์ฟอร์มทั้งยิงทั้งจ่ายพาทีมกำชัยชนะเหนือเรือใบสีฟ้าสองประตูต่อศูนย์ซาร่าได้ทีจิกคืนเจมี่กาลาเกอร์เบาๆหลังคว้ารางวัล Man of the Match สำหรับจังหวะดังกล่าวซาร่าถูกขอให้สัมภาษณ์หลังจบเกมร่วมกับเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมโดยพิธีกรของสกายสปอร์ตให้กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ช่วยมอบรางวัล Man of the Match ให้กับสตาร์ทีมชาติอียิปต์ ผมประหลาดใจมากที่คาร่าไม่ได้มอบรางวัลนี้ให้คุณฟานไดค์เอ่ยเขาไม่มีทางหรอกเขาจะมีกาลเกอร์ไม่มอบมันให้กับผมหรอก ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้บังโมระเบิดเสียงหัวเราะพร้อมรอยยิ้มแต่ในนั้นหลังจากรายการตัดภาพกลับมาที่สตูดิโอเจมี่กาลเกอร์ก็ได้ยืมคำพูดของรอยคีนเพื่อนร่วมทีมที่มีปัญหากับสาวกอิปสวิชในเกมเสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง ระบุถึงซาร่าแบบติดตลกว่าไปเจอกันที่ลานจอดรถ อย่างไรก็ดีถัดมาเจมี่กาลเกอร์โพสต์ลงใน X เหมือนต้องการเพิ่มเติมเชื้อไฟอีกรอบว่าผมจะมอบมันให้กับเวอร์จิล ฟันไดค์บอกตามตรงอันเป็นการสื่อว่าแกลลี่เนวิล commentator อีกรายก็เป็นคนเลือกให้ซาร่าได้รับรางวัล จังหวะคุ้นเคยซาร่าโวประตูขึ้นนำซ้อมกันเป็นอย่างดีกับกัตโป ไม่ได้ฟลุก โมซาลาห์นะครับสตาร์ประจำทีมลิเวอร์พูล โวว่าจังหวะได้ประตูขึ้นนำลูกแรกเป็นการซ้อมกันมาเป็นอย่างดีของทัพหงส์แดงในเกมชนะแมนซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โมซาลาห์กองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลโวลั่นจังหวะได้ประตูขึ้นนำเป็นการซ้อมกันมาเป็นอย่างดีของทีมในแมตช์ทุบแมนซิตี้ สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา หงส์แดงนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันตั้งแต่นาทีแรกและสร้างโอกาสยิงประตูหลายๆต่อหลายครั้ง จนกระทั่งนาทีที่สองนะครับจากการประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมของซาลาห์ที่ผ่านบอลยาวแบบถวายผ่านให้กับโคดี้กโปวิ่งเข้ามาแตะบอลเข้าประตูได้แบบสบายๆส่งให้เจ้าบ้านขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นเจ้าบ้านครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่และมีโอกาสยิงประตูจากจังหวะหลุดเดี่ยวของมังโมแต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวดันยิงข้ามคานอย่างไรก็ตามนักเตะมาแก้ตัวได้สำเร็จเมื่อสังหารจุดโทษไม่พลาดส่งให้เดอะเรดนำ สองศูนย์ และจบเกมด้วยสกอร์เดียวกัน คว้าสามคะแนนรั้งจ่าฝูงโดยมีสามสิบสี่คะแนนถึงห่างแมนซิตี้สิบเอ็ดคะแนนซาลาห์เปิดใจในจังหวะได้ประตูแรกว่าเราซ้อมกันมาเป็นอย่างดีตลอดถ้าคุณครอบครองบอลในขณะที่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งเราต้องส่งไปที่เสาสองผมบอกกับโคดี้ก่อนเกมว่าทุกครั้งที่ผมครองบอลและมีโอกาสที่ได้เลี้ยงบอล ผมจะพยายามเล่นแบบแน่นอนผมส่งบอลให้เขาพอสมควรในฤดูกาลนี้ เขาเกโปและลูโซลุยดิอาร์ตทำได้ดีจริงๆเราฝึกซ้อมการเล่นจังหวะแบบนี้มาตลอดซึ่งนั่นทำให้เราสามารถจัดการกับจังหวะแบบนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมซาร่าระบุทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองธันวาคมนะครับมีความสุขในเย็นนะครับสาวกลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับเก้าคะแนนแล้วก็นำห่างแมนซิตี้ถึงสิบเอ็ดคะแนนนะครับปีนี้โอ้โหแน่นอนนะครับน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ได้มากที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็ลุ้นกันไปนัดต่อนัดนะครับแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ